ผสมจะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งตรวจตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจัตกรบวนรถท่านทลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถและโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจักขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถสอบเทียบสถานีบ้านโป่งในชานทลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่สี่สามต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอพน์สุดปลายทาง เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่ไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรีสถานีเพชรบุรีสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป Gracias. Hey,